ก็แสดงความยินดี
แป๊บนึงว่าตักไปตรงนี้ไหม
ก็รู้กันอยู่แล้วไงเนาะใช่ไหมเพราะว่าฝั่งผู้ชายผมก็รู้จัก รู้จักกันเป็นอย่างดีเลย เอาจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคบกันอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้จักทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายอยู่แล้วเลยคือรู้กันอยู่แล้วเลยก็ยินดีกับเขาด้วยเพราะว่าแบบ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็วันหนึ่งก็เห็น ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็ happy ด้วยเพราะว่าฝั่งผู้ชายผมก็รู้จัก กันเป็นอย่างดีเลยอะไรเงี้ยครับก็แบบก็ดีใจกับทั้งคู่ด้วยจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเชิญถ้าเกิดว่าผมไม่ติดอะไรผมก็ยินดีไปใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างเรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วแล้วก็แบบว่าฝ่ายผู้ชายเราก็รู้จักอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆ
มิตรภาพดีๆแบบ
ใช่เป็นมิตรภาพดีๆครับ
ที่แบบยังอวยพรยังยินดีกับ
ถูกต้องถูกต้องใช่เลย
แล้วของเราล่ะคะเมื่อไหร่จะมีคนมายินดีกับเราไหม
อยากยินดีกับพี่เกณฑ์แล้วนะ
กลับมาจนได้กลับมาจนได้
กลับมาจนได้นะเหมือนแบบตรงไปแล้วแล้วยูเทิร์นกลับมาอะไรเงี้ย
เออจะได้กลับมา
ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ไปกอดูคำตอบรอบที่แล้ว
เออเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนบ้างเปลี่ยน
อยากให้เปลี่ยน
กอ
บ้าง
คำตอบบ้าง
ใช้คำว่ากอ
เปลี่ยนบ้างคำตอบให้ได้ลุ้นบ้าง
อยากได้คำตอบใหม่ๆบ้างอ่ะพี่เกณฑ์คำตอบใหม่ๆคำตอบใหม่ๆได้ไหม
เออ
มันไม่มีอะดิตอบใหม่ๆมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโกหกอ่ะ ก็มันยังไม่มีอะไรไงจริงๆใช่มีแต่แมวไงที่บ้านสองตัว
เราเบื่อหรือยัง
มันก่อนคุณบอยเขาสงสัยเรื่องขาตั้งกล้องอยู่ก็ยังไม่เคลียร์เลยว่าตกลงใครมีขาตั้งกล้องหรือใช้
พี่ มันก็สงสัยไปเรื่อยอ่ะนะขาตั้งกล้องจริงที่บ้านมีขาตั้งกล้องหลายอัน บางทีก็ใช้แมวถ่าย คือตามความจริงพ่อก็เหมือนแบบถามว่าเมื่อไหร่จะ มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพ่อใจะเย็นๆอะไรอย่างงี้ก็เป็นการจริงๆก็เป็นการพูดคุยกับพ่อกับแม่แบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วก็มีจังหวะวันนั้นก็แบบได้คุยกับพ่อยาวนิดนึงก็เลยแบบว่า
ครับผมแล้ว ครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะผมขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีมอบนะครับรางวัลการแข่งขันนะครับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี
แบบว่า น่า อะไรเงี้ย ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะพ่ออะไรอย่างงี้
อย่าปล่อยให้พ่อกับแม่รอนาน
2 นะฮะโดยลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญครับคุณเจษฎากรโพสต์ครับผู้อำนวยการสำนักการตลาดน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับและร้อยเอกเชษฐ์รมยนันท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด
feel นี้ ก็ ทุกวันนี้พอสุดสัปดาห์เขาก็มาหาเราก็พาไปกินข้าว ก็เขาก็ยังไม่เหงา ยังไม่เหงา ก็ก่อนหน้านี้บ่อยตอนนี้เลิกถามละ
แต่ครั้งนี้อยู่ๆทำไมเขากลับมาถาม
มหาชนนะครับขึ้น กล่าวแสดงความยินดีให้กับทีมชนะของเราในวันนี้นั่นก็คือ
อ๋อไม่ได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันแล้วเขา ก็เกริ่นขึ้นมาก็เลยได้พูดคุยกันอะไรแบบเขาก็ลุ้นนะอ่ะก็พูดกันตรงๆเขาก็แบบ
นี้นะคะสวัสดีทุกท่านอาจารย์จาก
เมื่อไหร่อ่ะพี่เกดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
24 มหาลัยนะคะ แล้วก็นักศึกษานักเรียนจาก
แต่ ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายผมว่ามันก็อยู่ที่ตัวเราอะไรเงี้ยเราก็
24 มหาลัยเช่นกันแล้วก็พี่ๆจากสื่อมวลชนนะคะ
อธิบายให้พ่อกับแม่ฟังอะไรประมาณนี้
แล้วเขา
นอกจากนั้นเนี่ย
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ยอมรับเหตุผลไหมคะ
ก็ยังมี partner นะคะที่ใจดีนะคะสนับสนุนโครงการดีๆ
ถึงจะไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับอยู่ดี
อย่างช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี 2
ยอมรับครับเขายอมรับเขาคุยกันด้วยความเข้าใจ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ